สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นวันจันทร์แล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อใหม่แล้ว ประวัติของมาดามคำนวณค่ะ เห็นอยู่นี่ มาดามคำนวณวันที่ 19 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของมาดามเพิ่น ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจ เพิ่นเข้าไป วิ่งรูดค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ มาดามคำนวณ วิ่งรูด 8 เนาะค่ะ 8 บน 8 ล่าง สามตัว 862 สองตัวล่าง 08 ค่ะ ของมาดามคำนวณ สายวิ่งสายรูดเป็นจั่งใดเนาะ เอฟซีมาดามคำนวณ คนสวยรวยน้ำใจ มีไผได้ไผหมาน ไผตามเพิ่นก็ดีใจนำเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ มาดามก็ยังบ่ทันได้หลุด ของเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะ ของคนสวย มื้อใหม่มาแล้ว แนวทางใหม่ก็มาแล้วค่ะ มาดามคำนวณเนาะ เพิ่นให้เจ๊ตามาวางทางช่องแล้ว วันที่ 22 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ นี่ไปลุ้นกันใหม่เนาะ กับมาดามคำนวณ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ให้แนวทางมาวาง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาตามใหม่ไปต่อค่ะ วิ่งรูดของมาดามคำนวณ 2 กับ 3 ค่ะ 2 กับ 3 สองตัวสี่หาง 72 73 02 03 เบิ้ล 22 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 273 203 223 วิ่งรูดนี่เพิ่นรอง 2 ค่ะ รอง 2 เด่น 3 สองตัวเน้นสองหาง 73 กับ 03 ค่ะ สามหาง สามตัวสามหางนี่ เน้นที่สองหางค่ะ เน้น 273 203 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณ ดาราคนสวยรวยน้ำใจ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ช.เชษชัย ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ช.เชษชัยหลุดไป เจ๊ตาให้กำลังใจเด้อค่ะ แนวทางหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ หลุดแล้วหลุดเลย วันที่ 19 หลุดไป ใหม่มาแล้วค่ะ วันที่ 22 ของ ช.เชษชัย ไปต่อมื้อนี้เนาะค่ะ ลุ้นใหม่เป็นวันใหม่แล้ว วันใหม่ไปต่อ ช.เชษชัย ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 5 3 กับ 5 สองตัวสี่หางค่ะ 36 56 38 58 ค่ะ เบิ้ล 33 55 สามตัวสามหาง 536 538 533 วิ่งรูดเด่น 3 เด่น 3 รอง 5 สองตัวสี่หาง 36 38 ค่ะ เพิ่นเด่น เพิ่นเน้นให้เนาะ เน้นสองตัวให้สองหางค่ะ สามตัวเน้นสองหางค่ะ 536 538 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัย แคปหน้าจอไปต่อ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เอฟซี เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทาง หลุดไปก็ขอโทษขออภัยแทนเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเลขมีที่มา เลขมีที่มากะบ่เดินเนาะค่ะ วันที่ 19 ยังไม่เดิน 862 บนสามตัว ล่าง 08 ค่ะ วันที่ 19 ที่ผ่านมา ลาวพัฒนา เลขมีที่มาเพิ่นกะบ่เดินเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเลขมีที่มาค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ วันที่ 19 มาไปใหม่ไปต่อวันที่ 22 ค่ะ กับแนวทางใหม่เพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ที่ให้แนวทางมาวาง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 17 37 19 39 เบิ้ล 11 33 สามตัวสามหางค่ะ 137 139 113 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่น 3 รอง 1 เนาะค่ะ รอง 1 เด่น 3 เด่นตัวเดียวเด้อค่ะ เลขมีที่มา วงกลมให้ตัวเดียว สายวิ่งสายรูด ไผจะตามเลขมีที่มาค่ะ เด่นที่ 3 เนาะ สองตัวค่ะ เพิ่นเน้นให้ 37 กับ 39 สามตัวสองหาง 137 139 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อเนาะ กับเลขมีที่มา เลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เลขมีที่มา แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเพิ่น ไปมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาค่ะ ลุ้นกันใหม่ เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะ มื้อใหม่ วันใหม่มาแล้วกับแนวทางใหม่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคอมเมนต์ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้เจ๊ตาเนาะ เอฟซีทุกท่าน กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าลาวพัฒนาค่ะ 19 ที่ผ่านมา สองตัวเข้าหนึ่งตัวเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว 862 บน สามตัวบน 08 ล่าง เพิ่นเข้าไปสองบนเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด เลขลับนางฟ้า ถือว่าเดินอยู่ค่ะ เดินอยู่ เลขลับนางฟ้าเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ มาไปต่อไปใหม่ค่ะ กับเลขลับนางฟ้ามื้อนี้ ไปใหม่ไปต่อเนาะ เลขลับนางฟ้าวิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 6 ค่ะ 3 กับ 6 สองตัว สองตัวสี่หาง 37 67 30 60 เบิ้ล 33 กับ 66 ค่ะ สามตัวนี้ สามตัวสามหาง 367 360 336 วิ่งรูดเด่นเท่ากันค่ะ เด่นเท่ากัน วงกลมให้ 3 กับ 6 เด่นเท่ากัน เน้นสองหางค่ะ สองตัว 37 กับ 60 สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ หางเดียว 360 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าค่ะ ไผจะไปต่อแคปหน้าจอไว้ ไว้เบิ่งเนาะค่ะ พิจารณาเอา ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอฟซีที่เพิ่งเข้ามา ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าชอบก็ยังบ่ทันกดติดตามค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ กระดิ่งแจ้งเตือนสองครั้ง จะได้บ่พลาดคลิปของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ คลิปใหม่ๆ จะได้เห็นไวๆ เนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาค่ะ ขอให้มีความสุข ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ